ข่าวช็อกคนไทยทั้งประเทศ หลังรู้ว่าปราสาทตาควาย ถูกเขมรยึด เท่านั้นยังไม่พอ ตรวจพบทหารรัสเซีย อยู่ในแนวรบพร้อมติดอาวุธ ทางการไทยจ่อเรียก ทูตรัสเซียมาสอบถามเขมรยึดตาควายหลังหยุดยิง ความจริงที่คนไทยต้องรู้ วันที่ 28 กรกฎาคมเวลาเที่ยงคืน คือจุดเริ่มต้นของข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ยังไม่ทันครบ 36 ชั่วโมง ข่าวช็อกก็ปรากฏขึ้น เมื่อวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารชื่อดัง เปิดเผยว่า กัมพูชาได้ยึดปราสาทตาควายสำเร็จ และที่น่าตกใจกว่าคือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังข้อตกลงหยุดยิง มีผลบังคับใช้ไปแล้ว ปราสาทตาควายไม่ใช่แค่กองอิฐในประวัติศาสตร์ แต่มันคือ จุดยุทธศาสตร์สำคัญ ใครคุมจุดนี้ได้คุมเกมทั้งแนวรบฝั่งตะวันออก และในสงครามข้อมูลยุคนี้ ใครปักธงก่อนคนนั้นชนะกระแส วาสนาเปิดเผยว่า ทหารไทยสู้สุดความสามารถ แต่ไทยเสียเปรียบด้านภูมิประเทศ ไทยอยู่ในที่ต่ำ เขมรอยู่ที่สูง มีการวางกับระเบิดล้อมรอบตัวปราสาท ทหารไทยพยายามเข้าไปยึดคืน แต่ต้องเสี่ยงชีวิตเดินเข้าไปในเขตสังหาร หลายคนขาขาด บาดเจ็บสาหัส แม้จะมีการส่งเครื่องบินรบ F-16 เข้าโจมตี แต่เป้าหมายของการทิ้งระเบิดกลับอยู่ด้านนอกตัวปราสาท เพราะตัวอาคารสามารถกันแรงระเบิดได้ เขมรเองก็สูญเสียไม่น้อย แต่สุดท้าย พื้นที่ก็ยังอยู่ในมือของเขมร ศูนย์เฉพาะกิจสบทกแถลงว่า ทหารไทยควบคุมพื้นที่ได้ 11 จุด รวมถึงปราสาทตาควาย แต่ในวันถัดมา ฝ่ายกัมพูชาพาผู้ช่วยทูต นักข่าว และกล้องนานาชาติ ไปยืนถ่ายรูปกลางตัวปราสาท พร้อมแถลงว่าพวกเขาควบคุมพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์ เกิดคำถามขึ้นทันทีว่า ใครพูดความจริง และประเทศไทยยังยึดพื้นที่อยู่อย่างที่แถลงหรือไม่ ภาพของผู้ช่วยทูตยืนกลางปราสาท พร้อมธงกัมพูชาโบกอยู่เหนือหัว ขณะที่ฝั่งไทยยังไม่มีคำอธิบาย นี่คือสงครามของภาพ สงครามของกระแส และสงครามของความเงียบ คำถามสำคัญคือ ข้อตกลงหยุดยิงนั้น เป็นเพียงกับดักหรือไม่ ทันทีที่ไทยหยุดยิง เขมรเสริมกำลัง วางกับระเบิด และเคลื่อนพลเข้าใกล้ตัวปราสาท พวกเขาเปิดตัวการยึดพื้นที่ พร้อมกล้องจากสื่อทั่วโลก เสียงสะท้อนจากแนวหน้าเริ่มดังขึ้น ครอบครัวของทหารผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ หลายคนรู้ข่าวจากเพจข่าว มากกว่ารู้จากกองทัพ พวกเขาถามว่าลูกชายบาดเจ็บเมื่อไหร่ เสียชีวิตที่จุดใด และทำไมถึงไม่มีใครในรัฐพูดเรื่องนี้เลย ทั้งหมดนี้นำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้น ใครโกหก ใครเงียบ ใครต้องรับผิดชอบ ประชาชนไม่ได้ต้องการแค่คำว่า เราทำดีที่สุดแล้ว แต่ต้องการความจริงว่า เราเสียอะไรไป เหตุการณ์นี้กำลังกลายเป็นจุดแตกหักของความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่ระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ระหว่างประชาชนไทยกับกองทัพไทยเอง หากข้อมูลของวาสนาเป็นจริง และไม่มีคำอธิบายจากรัฐ นั่นอาจหมายความว่า บางอย่างถูกปกปิด สุดท้ายแล้ว หากเรายังเชื่อในเกียรติของทหารไทย หากเรายังให้เกียรติผู้ที่สละชีพ คำถามนี้ต้องไม่เงียบหายไป เรายังยึดปราสาทตาควายอยู่หรือไม่ หรือว่าเราสูญเสียมันไปแล้วเขมรเปิดแผน ยึดใจชาวโลก จัดฉากสงครามกลางช่องเขาอานม้า ในขณะที่ทั้งโลกจับตาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และประชาชนไทยจำนวนไม่น้อยเชื่อว่า ทุกอย่างจะคลี่คลายลงหลังการหยุดยิง กัมพูชากลับเดินเกมเร็ว จัดคณะผู้ช่วยทูตทหารและสื่อมวลชนต่างประเทศ เข้าไปในพื้นที่ปะทะ โดยไม่แจ้งหรือขออนุญาตจากฝ่ายไทยแม้แต่น้อย ภาพปรากฏในโซเชียล เมื่อคณะทูตกัมพูชา เดินเข้าไปในช่องเขาอานม้า พร้อมกล้องจากสื่อทั่วโลก ยืนกลางเขตป่า ที่อยู่ในเขตแดนประเทศไทยชัดเจน แต่กลับไม่มีเจ้าหน้าที่ไทยไปขัดขวาง หรือออกมาแถลงใดๆ ทั้งที่พื้นที่นั้นเพิ่งมีการยิงปะทะกัน มีกับระเบิด และยังเป็นแนวรบที่อันตรายถึงชีวิต คำถามคือ ใครอนุญาตให้เขาเข้า ทำไมไม่มีทหารไทยสกัด และเพราะอะไร ประเทศไทยจึงเงียบ นักการทูตต่างชาติคนหนึ่ง พูดกับผู้สื่อข่าวว่า การกระทำของกัมพูชา เสี่ยงเกินไป เพราะพื้นที่นั้นไม่ปลอดภัย และไม่มีการประสานกับฝ่ายไทย อีกฝ่ายหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่า นี่คือการจัดฉาก เพื่อให้โลกเห็นภาพ ว่ากัมพูชาไม่ใช่ผู้รุกราน แต่เป็นเหยื่อ และต้องการสันติภาพ ในขณะที่ประเทศไทย นิ่ง เงียบ และไม่มีแถลงการใด ๆ ออกมาชี้แจง เขมรกลับเดินหน้าสื่อสารกับโลก อย่างเป็นระบบ ทั้งผ่านสื่อ ทั้งผ่านเวทีการทูต และด้วยจังหวะที่เร็วกว่าเราเสมอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน หลังจากกรณีการยึดปราสาทตาควาย ซึ่งถึงตอนนี้ ประชาชนไทยจำนวนมาก ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เรายังยึดพื้นที่นั้นอยู่หรือไม่ ความเงียบของรัฐบาลไทย กลายเป็นเครื่องหมายคำถาม ขนาดใหญ่ที่สุดที่ไม่มีใครกล้าตอบ และในวันที่ 31 กรกฎาคม ยังมีอีกข่าวหนึ่งที่น่าตกใจ มีรายงานว่า กัมพูชาเริ่มใช้ทหารรับจ้างต่างชาติ โดยเฉพาะจากรัสเซีย เข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดน แม้จะไม่มีเอกสารยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ภาพข่าวจากฝั่งเขมร และคำให้สัมภาษณ์ของอดีตนายทหารระดับสูงในอาเซียน บ่งชี้ว่า ขณะนี้มีการว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาติ เข้ามาเสริมกำลังในเชิงยุทธศาสตร์ หนึ่งในนั้น คืออดีตทหารรับจ้างรัสเซีย ที่เคยผ่านสนามรบในยูเครน และตะวันออกกลาง คำถามคือ นี่คือสงครามตัวแทนใช่หรือไม่ และถ้าใช่ ประเทศไทยรู้ตัวหรือยังว่า เรากำลังตกเป็นเวทีให้กองกำลังต่างชาติเข้ามาห้ำหั่นกัน โดยที่ประชาชนไทยไม่รู้อะไรเลย คำถามเหล่านี้ถูกซ้ำด้วยความรู้สึกของคนไทย ที่เริ่มหมดความเชื่อมั่น ในความเด็ดขาดของรัฐบาล ช้าไปทุกเรื่อง คือคำพูดที่สะท้อนออกมาทั่วโซเชียล กัมพูชาเคลื่อนไหวก่อน ถ่ายภาพก่อน แถลงก่อน และยึดใจประชาคมโลกได้ก่อน ในขณะที่ไทย รอการประชุม รอการตรวจสอบ รอให้ใครสักคนกล้าพูด แต่ในสนามรบ ใครช้าคือแพ้ คนไทยหลายคน เริ่มตั้งคำถามว่า รัฐบาลไทยในเวลานี้ ยังมีประสิทธิภาพในการปกป้องอธิปไตยหรือไม่ เมื่อถูกละเมิดดินแดน แต่เราไม่แม้แต่จะปฏิเสธ เมื่อทูตต่างชาติเข้ามาในพื้นที่อันตราย แต่เรากลับไม่ออกมาตอบโต้อย่างชัดเจน และเมื่อศัตรูเริ่มใช้ทหารต่างชาติเข้ามาสู้รบ แต่เรากลับยังไม่รู้ว่า เรากำลังรบกับใครกันแน่ ทั้งหมดนี้ สะท้อนปัญหาเชิงลึก ในโครงสร้างของรัฐบาล และในโครงสร้างของกองทัพไทย เพราะหากไม่มีความกล้าหาญในการยืนหยัดต่อความจริง ไม่มีความเร็วในการสื่อสาร ไม่มีความโปร่งใสในการรายงานสถานการณ์ ประเทศไทยก็จะกลายเป็นเพียงประเทศที่ยืนอยู่กลางสมรภูมิ แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังแพ้ไปทีละน้อย ท่ามกลางความเงียบงันของรัฐบาลไทย เสียงเรียกร้องจากประชาชนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เรื่องปราสาทตาควาย ไม่ใช่แค่การจัดฉากที่ช่องเขาอานม้า แต่คือคำถามที่ว่า เรากำลังถูกรุกรานแล้วใช่ไหม และเมื่อข่าวเริ่มแพร่กระจายว่า อาจมีทหารรัสเซียเข้ามาร่วมปฏิบัติการในฝั่งกัมพูชา หน่วยงานไทยยังคงไม่มีการชี้แจงใด ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ กระทรวงกลาโหม หรือแม้แต่กระทรวงการต่างประเทศ ในเวลานี้ สิ่งที่ประชาชนต้องการ ไม่ใช่คำขอโทษ ไม่ใช่คำปลอบ แต่เป็นการแสดงภาวะผู้นำ กระทรวงการต่างประเทศไทย ในฐานะด่านหน้า ด้านความมั่นคงระหว่างประเทศจำเป็นต้องเร่งสืบสวนหาข่าว อย่างเป็นระบบและโปร่งใส ต้องใช้กลไกทูตในการเชิญตัวเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทย มาหารือ ในกรอบของความร่วมมือและความโปร่งใส เพื่อทำความจริงให้ปรากฏ ว่ารัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในฝั่งกัมพูชาหรือไม่ มีการว่าจ้างหรือสนับสนุนกองกำลังหรือเปล่า และถ้าใช่ เหตุใดจึงไม่แจ้งรัฐบาลไทย ที่อาจได้รับผลกระทบโดยตรง นี่ไม่ใช่การหาเรื่อง นี่ไม่ใช่การเผชิญหน้า แต่นี่คือหน้าที่ของรัฐบาล ในการปกป้องอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ ถ้าเรายังนิ่งเฉย ยังรอให้ข่าวมาจากโซเชียล ยังรอให้โลกเขียนประวัติศาสตร์แทนเรา สุดท้าย คนที่จะแบกรับผลแห่งความล้มเหลว ไม่ใช่ผู้นำ แต่คือประชาชนคนไทย ที่อยู่แนวหน้าในสนามรบ และแนวหลังในสนามเศรษฐกิจ รัฐบาลไทย ต้องลุกขึ้นยืน และพูดความจริงกับประชาชนเสียที ก่อนที่ความเงียบ จะกลายเป็นเครื่องหมายของความยอมจำนน ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสำคัญแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ